สวัสดีครับอีกคลิปนะครับ ตอนนี้ผม ไปหา ทดลองพิมพ์มาแล้วนะฮะ ท่านก็สังเกตดูนี่ฮะทดลองพิมพ์นะครับ เลื่อนให้ท่านดูนะครับ นี่ทดลองพิมพ์เลยนะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นะฮะอันนี้ก็ชมกันให้จุใจนะครับ เห็นไหมครับหูข้างนี้สั้นนะครับเป็นตุ่มนะครับทะลุซุ้ม นี่หูข้างหนึ่งชนบ่าเส้นทิพย์สองเส้นนะครับ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าหลักฐานชัดเจน นะครับท่านที่ครอบครองที่ผมแจกไปเนี่ยนะครับ แจกไปเนี่ยท่านก็เก็บไว้ดีๆนะครับ นะเก็บไว้ดีๆนะครับ นะก็เอามาให้ท่านดูนะครับ นะผมก็จะให้ชมนี่แม่พิมพ์เห็นไหมฮะแต่ต้องกลับกันนะครับ นี่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือวิทยาศาสตร์ ต่อไปก็จะให้ท่านชมแต่ผมจะไม่บรรยายว่าพิมพ์อะไรนะครับ ก็จะให้ท่านชมดูเรื่อยๆนะครับ นะคลิปนี้ นะฮะนี่ นะครับ นี่ก็คือแม่พิมพ์ นะครับแม่พิมพ์ หลวงวิจารณ์นะครับเป็นผู้แกะ นะฮะ ให้ท่านชมดูนะครับ นี่ ทดลองพิมพ์ หลวงวิจารณ์เป็นผู้แกะนะครับ เห็นไหมฮะ ทดลองพิมพ์ มานะครับ นะการที่ดูองค์พระจริงบ้าง นี่องค์จริง นะครับ อาจจะไม่ชัดนะฮะอาจจะไม่ชัด นะครับเดี๋ยวงวดหน้าหาชัดๆมาให้ท่านชมนะครับ นะหูสองหูนี่อาจจะไม่ชัดมองลายไปนิดนึง นะครับ องค์นี้ชัดหน่อย นะครับ องค์นี้ชัดหน่อย นะผมจะให้ท่านชมไปเรื่อยๆนะครับที่มีหลักฐานทั้งหมดครบ มีองค์ไหนบ้างนี่อันนี้ก็เป็นพิมพ์หนึ่งที่ ท่านหลวงเก็บไว้นะครับ นะค่อนข้างเก่า นะฮะ ให้ท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ ที่ให้ท่านชมเนี่ยถือว่าเป็นองค์ครูนะครับ จะให้ท่านชมสัก 2-3 คลิป นะครับถ้าท่านมีแบบนี้ท่านก็เก็บไว้ นะ องค์ครูเลยทีเดียวนะครับ ชมสลับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขาเรียกราชาดำ นะฮะราชาดำ นะชัดเจนไหม ราชาดำด้านหน้า ราชาดำด้านหลัง นะครับ เพิ่งประมูลไป กี่แสนจำไม่ได้แล้วนะครับ นะ กวนอูแดงนี่ประมูลไป 850,000 นะครับพิมพ์ลุง พระเนี่ยลุงพุทธเนี่ย ประมูลไป 990,000 แต่จริงๆเขาเรียกพิมพ์สุโขทัย ก็แล้วแต่ท่านจะเรียกแล้วครับเรียกแล้วสบายใจก็เรียกไปนะครับ แล้วแต่ท่านจะเรียกแต่ถ้าให้ถูกต้อง ก็ต้องฟังอาจารย์โจ๊กนะครับเพราะท่านจะเรียกแบบหลักวิชาการ นะฮะที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับว่า มีพิมพ์อะไรบ้าง ตอนนี้ให้สลับดูไปเรื่อยๆนะครับดูทดลองพิมพ์ไปด้วยนี่ทดลองพิมพ์ นะอันนี้ก็ สวยงาม นะครับ นะดูทดลองพิมพ์ด้านหลัง นะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณครับ